ไฟปักสนามโซลาร์เซลล์ไว้ตกแต่งสวนตกแต่งบ้านของท่านนะครับ ตัวนี้ หนึ่งแถมหนึ่ง เจ็ดร้อยเก้าสิบ อุปกรณ์ที่ได้รับนะลูกค้าติดตั้งง่ายมากเลย นี่ลูกค้าได้รับตัวโคมนะ ตัวแผงนะ แล้วก็ตัวก้านปักเนี่ยลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วลูกค้าก็เอาไปปักส่องนะ ไปปักตามดินนะลูกค้านี่แผงเขารับแดดชาร์จแดด สี่ถึงห้า ชั่วโมงเขาส่องสว่างได้นาน แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงเลยนะครับขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ แล้วนี่ลูกค้า หนึ่งแถมหนึ่งนะ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเองได้สองชุดเลยนี่เป็นสองโคมอ่าตัวนี้ก็ติดตั้งง่ายเนี่ยลูกค้าเสียบก้านเข้าไปเนี่ยลูกค้าพร้อมปักแล้วนี่แล้วเดี๋ยวมาดูภาพกลางคืนกันนะลูกค้าสวยงามมากใครอยากตกแต่งนะส่องกระถางส่องน้ำพุส่องน้ำล้นให้กับบ้านของท่านนะเอาแนะนำเลยตัวนี้ทำงานออโต้กลางคืนมีโหมดให้ลูกค้าเล่นด้วยเป็นโหมดเซ็นเซอร์ก็ได้โหมดสว่างคงที่ก็ได้นะครับเดี๋ยวมาดูภาพกลางคืนกันครับ
เป็นรีวิวตอนกลางคืนนะครับ สวยนะฮะอ่าตัวหนึ่งผมตั้งเป็นโหมดสว่างคงที่อีกตัวหนึ่งจะเป็นเซ็นเซอร์นะครับ นี่นะ เวลาอยู่ใกล้ๆเขาก็จะติดขึ้นมานะครับ สว่าง ดูความสว่างนะครับ ตัวนี้เหมาะกับแต่งสวนนะครับ เป็นตกแต่งส่องสว่างบริเวณกระถางต้นไม้ที่ลูกค้าจะตกแต่งได้เลยนะครับ